ได้มะม่วงมาแล้วนะคะมะม่วงกำลังพอดีคำเลยนะคะนี่ มะม่วงป่านะคะเราเข้าป่าก็ได้มะม่วงมาเนาะ ต้องแช่น้ำก่อนนะคะให้ยางมันออกเนาะ มาค่ะได้มะม่วงมาแล้วนะคะแจ่วก็พร้อมนะคะโอ้โหแจ่วเต็มถ้วยเลย แจ่ว อันนี้ผลไม้ เอาถ้วยมาลองก่อนเนาะถ้วยมาลองแจ่วก่อนเดี๋ยวมันหยด
เออถ้วยโฟมนั่นแหละพอดีแล้วปาดใส่หัน โอ้
นี่ มะม่วงก็มีมะกอกก็มีนี่ไง
หนึ่งชั่วโมงแปดสิบสี่มันตามมาเลย
อันนี้คือมะกอกนะคะนี่
โอ้ ไปหามะม่วงป่ามา
มะกอก
โอ้มะกอกก็กินได้ด้วย
อันนี้ อันเออมะกอก
ขยันหากินเนาะป้าดา
แล้วก็อันนี้คือมะม่วงนะคะนี่เราต้องแช่น้ำ
โอ้ไหนไหนไหนดูมะม่วงดิ
นี่นี่นี่
ไหนไหนดูมะม่วง
พอดีคำเลยนี่
มะม่วงป่าลูกเล็กอย่างนี้น่ะ
มันยังไม่โตค่ะ เท่าหัวโปมือ แต่ว่ามันพอดีคำเลยนะ แต่ว่าเราต้องผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาในออกเนาะเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็คุยแจวนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู คุยแจวแบบนี้แหละ
อืมอืม
โอ้โหคำเดียวนะคะ
โอ้น้ำลายไหลเลย
คำเดียว
น้ำลายไหลเลย
อืม
น้ำลายไหลเลย
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ได้กิน
เอ้า ถ่ายคลิปผลบอล
อืม
มาปุ๊
ถ่ายคลิปกินสด
ยางของมันเยอะอันตรายนะคะมันจะคันเราต้องผ่าแล้วก็แช่น้ำก่อน
โอ้โห
ถ่ายไพ่นี่
แช่น้ำเกลือด้วย
แอบ แอบดูหัวข้อแอนอยู่
อืม
อืม
ปัดเครื่อง
ขึ้นหน้า
กรอบๆ
ได้บ่
ปกเลยเหรอ
อืมผ่าครึ่งรู้
ฮะ
เอาเนี่ยอันนี้ขึ้นหน้าปกเลย
แช่น้ำยางมันเยอะไง
เออ
แต่มันยังไม่เปรี้ยวเลยนะปุ๊
ขมเหรอ
มันฝาดอยู่เลย
มันต้องลูกเท่านี้ถึงยังพอกิน
อืม ต้องลูกเท่าลูกมะกอกมันถึงจะเปรี้ยว อันนี้มันยังไม่เปรี้ยวเลยหรือว่ามันจะหวานบ่
อื ม
ลองชิมดูสิ หูยางมันเยอะเลยนะนี่ ต้องผ่านี่ยางเยอะมากเลย ต้องผ่าครึ่ง นี่ปุ๊นี่
โหมะม่วงป่า
มะม่วงป่า อุ้ยที่บ้านแอนมีป่าไหม
มี
บ้านแม่ดาน่ะมีป่าแล้วก็อุดมสมบูรณ์
ป่าป่าทุ่งนาแล้วก็ป่าหมู่บ้านกลาย้เป็นเมืองไปแล้วจ้ะ
โอ ป่าทุ่งนา อืม ที่บ้านแม่ดานะ
แถวบ้านนะแอนอะกลายเป็นเป็นเมืองไปแล้ว
มากินมะม่วง นี่จะเล่าให้ฟังที่บ้านที่บ้านแม่ดาน่ะมะม่วงขนุนหรือว่าแม้แต่เงาะลำไย
อืม
ลิ้นจี่
อืม
อืม
ขึ้นมาบนภูเขาทั้งนั้น
อืม
อืม
เออแต่ก่อนไม่มีนะก็
แต่ว่ามันน่ากลัวนะ
น่ากลัวอะไร
มันมีแต่ภูเขา
กลัวหลง
มันน่ากลัวไง
เออถ้าเข้าไปแล้วมันจะหาทางออกไม่เจอนะถ้าคนไม่ชำนาญทาง เพราะมันเป็นป่าดงดิบ อุ้ยแต่ก่อนนะเราพ่อแม่เราไม่เคยปลูกแบบนี้นะ อยากอะไรก็ขึ้นไปหาเอาในป่าเข้าไปหาเอาในป่า
อืม
เข้าไปหาเก็บเอา โอ้ มากินกินกินปุ๊ กินกินยังไม่นั่นเลย มันยังไม่อันนั้นเลยยังไม่เปรี้ยวเลย ยังไม่เปรี้ยวเลย
ผมไป
มามามา มีทั้งมะกอก ลองชิมมะกอกดูสิ
ค่อยไม่สู้กับเปรี้ยว
มะกอกมันจะเปรี้ยวไหม
อืมบอกว่าเปรี้ยวเลย
เวลากินเยอะๆนะเปรี้ยวเออ ปุ๊แปรงฟันนะมันจะเสียวค่อยอะ
อืม
เสียวฟันปุ๊ไปไหม
อืม ไม่เป็น บอกอย่างนี้นะ
อืมถ้ามาปอกแล้วกินทั้งเม็ดเลย
อืม
มันก็ปาดเลย
บอก
ยังบอกขมเปลือกมันหรือ
มันขมบอก คอยก็บอกคอยได้กิน
คอยบอกเคย
คอยก็บอกคอยได้กินมะกอก
ต้องปอกก่อน
เดี๋ยวชิมดิไม่ได้ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
อืมมันแดงแบบนี้
อืมมะกอกก็หอม
มักพริกมันแดง
มะกอกก็หอม อร่อยนะ
อืม อันนี้ก็ผสม
อืมมันผสม
โว้ยย้อยที่มือข่อย
ร้อยเลยไม่ได้
ทำหยดจนได้
เออเสร็จเอา
อืม
เสร็จเอาพอแรงก็นอนถูเลย
เออ
เดี๋ยวเราค่อยนั่งถูเอา โอ้มาดูเจียวนะคะ นี่
พอแล้ว
โอ้มีการถ่ายไกลอีก
ถ่ายใกล้ๆ เอฟ ซี จะได้อยากกินด้วย
ติดไม้มันถึงจะอยากกิน
อืม
ฉันเปรี้ยวบ่อ่านไลน์ โทรไป
เปียบอกเมื่อคืน นายช่างทอดไข่ให้ สองคนพ่อลูกเขาแล้วออก
อืม
ออกมา
อร่อยมากเนาะ ลองดูสิ ให้มันโตกว่านี้อีกนิดนึงเนาะอืม
อีกห้าวัน จ้า
อืมอืม
ใกล้ใกล้หลาย้
โอ ฟังเสียงไหม
กบกบว่ะ
กรอบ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 
ไม่ได้สถานีต้องหาไม้มาติด
อืม
ฮะ
เดี๋ยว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 
สั่งพี่นวัดซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม สั่งแล้ว
แก้วให้หนู
นี่
ใช่เลย
ใจไม่เป็น
รอให้โตกว่านี้อีก
วันนี้วัน
อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่
นี่นะคะนี่
ใครเป็นบ่อย
พี่ปาน
เราต้องเอาเอาเม็ดเอาเม็ดเนื้อข้างในออกก่อนนะ
ไม่ค่อยรู้ของเป็นอันนี้ไม่เป็น
แล้วมันก็จะ
มันไม่มีเสียง
ตักเลยนะนี่
เสียงไม่ออกและอีกอย่างหนึ่งเสียงแตก
ตัก นี
แล้วตัดไม่เป็นมัน่เสียเสียคลิป
นี่ตักแล้วก็ใส่ปากเลย
จะตอบนะโอ้ย
โอ
ผม
้ มันยังบ่ขมดอกมันฝาดอยู่คุยคุยโอ้ฟังเสียง
จังหน่อยมันเลยแลบออกมากินน้ำแล้วค่ะ
ฟังเสียงนี่
ที่โทรเนี่ยเราคิดว่ามันอยู่โน่น
กรอบกรอบ
เออ
ที่แท้มันอยู่ที่
กรอบกรอบอร่อย
อยู่
คุยแจวพี่น้องคุยแจว
โพด โพดผงชูรสเนาะ
ไม่ธรรมดาของคือรถลาย
เออ เอา
เพื่อนของป้า
ฟังทาง
แค่
ในบ้าน
นี้ฟังทางนี้
เลยอ่ะ
ฮะ ป้าในบ้านแหละ
ว้าย
ทำท่าสุดๆอ่ะ
ป้าซื้อมาสองห่อส้มตำอ่ะก็ผมไม่ได้เอา
มันบ่ได้สมเนาะ มันบ่สมอีหลี เร็วๆจ้า
อ่ะลูกโทรศัพท์หนูอ่ะ
มาเร็วๆมีน้อยมะม่วงมะม่วง
เดินดีๆลูกเดินดี
อืมมาแล้ว ขวัญใจซอวอ
ที่ยังม่วงปลาเป็น
มาลูกมากินมะม่วงลูก
ไปคุยกับแอดมินน่ารักป่ะ
ตีผู้ถือผ้าห่มมานำ
ไหนผ้าห่มหนูล่ะผ้าห่มหนูล่ะลูก นอนกับปู้ไหมวันนี้
นอนกับปูไม้ปูมีผ้าห่มเหลือง
เอาไปทางไหน กินมะม่วงก่อนค่ะ อ้าวแอนเอ้ยจะไปแล้ว
อืม
จะไปห้องแอร์เลย
ไปไหนลูก ไม่ไปอุ้ยฝน
ไม้นี่ลูกมินน้อยจะเอาอันไหนเนาะ
มากอย่างอันนี้
นี่ไงแอปเปิลเล็กๆนี่อุ้ยหมากยังนี่
โอ้ย
นะครับ
หมากไข่เน่าบ่
อ่ะ
ครับมั้ง
อ๋อเมน
ไม่ใช่
นี่นี่มินน้อยจะเอาไหนลูกนี่ นี่น่ารักจังเลย ของมินน้อยหรือเปล่า
เอามาอีก
หืม
เอา
เอาไหมหนูจะเอาไหนล่ะลูกหนูไม่เอาหนูไม่ชอบ เอาไหนคะ เอานี้ สับปะรดนี่บ่
บ่แซ่บเท่าสายน้ำผึ้ง
โอ้
เปลือกหนาเนี่ย
ยมันกินยากเอาทับทิมดีไหม
เขาคั่นน้ำผสมมันนี่นะ
นี่เอาทับทิมดีไหมนี่อ๋อไม่ชอบ
เบิ่งแล้ว
อุ้ยอันนี้ก็ดิบค่ะเอาฝรั่งดีไหมคะนี่
ต้มคั่นน้ำ
เออฝรั่งไปเอาไปผ่า
ฝรั่งมันมันนิ่มๆไหมไม่ได้มันแข็ง
นิ่มนิ่มสุกแล้วสุกแล้ว
นิ่มอ่ะไม่กิน
อยากได้อะไร
เราเอาเอาลูกเลื่อนมาหน่อยลูกน้อยๆน่ะ
อืมได้ร่มน้อยแล้วทีนี้ เอามาแม่กลางให้มา มาแม่กลางให้เอ้ย ไปเดี๋ยวจะฝนตกโอ้ย อ่ะ
อือฮึ
ได้แล้ว
อืมฝรั่งไม่มีเม็ด
โอ้โห
ตามยายฮันนี่มากินมะม่วงไป
ได้ร่มน้อยแล้วทีนี้
อือฮึอือฮึกลางห้องแบบนี้
<laughs> โอ้กางให้เบดาด้วย บรรยากาศฝนตกนะคะเราก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเราก็นั่งอยู่ที่โดมนะคะ หาสมหาเมียงมากินเนาะโอ้ยต้นไม้ดอกไม้นะคะเขียวขจีเลยเนาะ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ อืมมีน้อยจะไปไหนคะ
อาบน้ำเหรอไม่หนาว
แล้วก็นี่ค่ะอยู่กันที่โดมนะคะกินเมี่ยงมะม่วงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ